สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก สัปดาห์ก่อนผมมาเอาตัวแปลงแบต Makita 18 โวลต์ เพื่อเอามาใช้กับตัว จิ๊กซอว์ Ryobi ONE+ นะครับ ในซีรีส์ ONE+ ก็ใช้งานได้ดี อันนี้คือตัวนี้ รหัสจะเป็น MT20RNL เอามาใช้กับ Ryobi วันนี้ก็มีมาเล่าสู่กันฟัง ตัวนี้เป็น MT20MN ตัวนี้เป็นตัวแปลงแบต Makita 18 โวลต์ตัวนี้ให้ใช้กับตัวเครื่องมือ Makita หรือ Maktec ที่เป็นรุ่นเก่านะครับ ที่เป็น 18 โวลต์รุ่นแรกๆ ตัวนี้เป็น 18 โวลต์รุ่นแรกที่ใช้ถ่าน NiCad แล้วก็มันยังใช้ดีนะครับ มันยังใช้ได้ดีเลย แล้วก็ผมไม่ได้แปลงถ่าน คือแปลงตัวถ่าน NiCad เดิมเป็นลิเธียมนะครับ ยังไม่ได้ทำก็เลยจำเป็นต้องใช้ ก็เลยไปหาเหมือนเดิมนะครับ ก็วัดดวงเอา แต่คุ้นๆว่ามันเคยมีคนใช้รุ่นนี้อยู่ ก็เลยสั่งรุ่นนี้มานะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress ผมลองแล้วใช้ได้ดี แต่ตอนเสียบเข้ากับแป้นมันอาจจะดูตลกตลกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกัน เอิญไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ขออนุญาตวันแฮนด์แล้วกันนะครับ ตอนเข้ากับตัวถ่านเนี่ยจะสวยสวยดีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวดูตอนที่มันเข้ากับตัวนี้ ผมว่ามันตลกตลก เห็นท้ายไหมฮะ เหลือท้ายบานเป็นช่องกระโล่เลยนะ แต่ใช้ได้ดีครับ ใช้ได้ดี เรี่ยวแรงเหลือเฟือเลยนะครับ ผมว่าเป็นเครื่องมือที่ยังใช้ได้ดีอยู่ แล้วก็พยายามที่จะหาอะไรมาดัดแปลงมันเนาะทางจีนก็ผมว่าเขาก็มีความพยายามสูงนะครับ เข้าดีไหมนะครับ ถ้าดูจากช่องเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่ถึงกับแย่ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้ดีครับสำหรับคนที่ยังไม่อยากลงทุนกับสว่านตัวใหม่ 18 โวลต์ จริงๆก็อยากจะซื้อเป็น Makita 18 โวลต์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกแล้ว แต่ยังเดี๋ยวขอทนใช้ตัวนี้ไปก่อน เพราะปกติก็ทำงานไม้เจาะไม่หนักนะครับ สว่านประเภทนี้ธรรมดาใช้ได้ดีนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใช้กับ Ryobi แบต Makita จะเอาไปใช้กับเครื่องของ Ryobi One ให้ใช้ตัวแปลงรุ่นนี้นะครับ MT20RNL